สวัสดีครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปของ รวมฮานอยของวันที่ 13 พฤศจิกายน 2566 และก็ผลของฮานอยวันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับอยู่ในคลิปเดียวกัน ก่อนไปดูตัวเลขก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม ขอให้รวยให้รวยกันทุกคนนะครับ มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ ช่องเลขนาคราช รวม 5 ฮานอยของวันที่ 12 นะครับผม ผลก็ออกมานะครับ ผลออกมา เข้าตัวรูดนะครับผม 5 ฮานอยเข้ารูด 1 2 เข้ารูด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ครั้งนะครับผม และเข้าตัวเจาะนะครับ1 2 3 4 5 6 ตัวเจาะ 6 ตัวนะครับ 6 คู่ รูด 9 ครั้งเท่ากับแตก 15 เด้งนะครับผม ไม่นับรวมตัวระวังนะครับ ตัวระวัง ให้ระวัง 9 กับ 6 ก็มาอย่างละ 2 รอบนะครับผม หวังว่า FC ทุกท่านนะครับผมที่กดติดตามนะครับ คงจะได้โชคได้ลาภนะครับผมกับช่องเลขนาคราชนะครับผม ก็มาดูของวันที่ 13 พฤศจิกายนเลยครับผม 13 พฤศจิกายนนะครับผมช่องเลขนาคราชรวม 5 ฮานอย เฉพาะกิจเลขนาคราชวางไว้ที่ 2 ครับผม วางไว้ที่ 2 จับคู่ 2 1 2 0 2 4 2 7 เน้นไปที่ 21 กับ 24 กาชาดจับ รูดไว้ที่ 4 นะครับ จับคู่ 40 41 42 47 เน้นไปที่ 40 กับ 42 นะครับผม พิเศษนะครับวางตัวรูดไว้3วางตัวรูดไว้ 0 นะครับผม ก็ จับคู่ 07 02 01 00 เน้นไปที่ 07 กับ 00 ครับ ปกติวางตัวรูดไว้ที่ 1 ครับผม จับคู่ 17 12 10 11 เน้นไปที่ 12 กับ 10 ครับ VP นะครับวางตัวรูดไว้ที่ 7 จับคู่ 77 74 72 70 เน้นไปที่ 74 กับ 70 ตัวระวังให้ระวังที่ 0 กับ 1 นะครับผม สำหรับคลิปนะครับผมรวมฮานอยวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ